Then I'll make a lullaby for you while you're sleeping. Like a Sheeran, like a Sheeran, like a Sheeran, yeah. I'll make a lullaby for you.
การ
Patient ที่มี character ต่างๆกัน แล้วก็ได้ risk สอง risk risk เป็นการ์ดสีแดง
เหลืองหรือสีเขียว
สีเหลืองเป็น
สี สีเหลืองเป็น non pharm สีเขียวเป็น pharm อ่ะน้องเลือกได้เลยใบหนึ่ง
อ่า ค่ะ โอเคไหมเพื่อนๆ
อันนี้ก็คือเป็นแอโรบิกก็คือออกกำลังกายเพิ่ม เอช ดี แอล
แล้วใน คิว อาร์ code เมื่อกี้ให้แล้วนะคะ อ่ะทีนี้นะคะผู้สูงอายุสุขภาพดีเราจะดูอะไรบ้าง เราจะดูการฝึกกิจ มันเป็นกระดาษทีวีเนาะหันหน้ามาทางทีวีนะคะแล้วก็ เวลาเดินบนไวนิ่งอยากให้ถอดรองการ นึกคำตัวเลขและจำตัวเลขได้เหมือนกัน มีการพลิกแพลงได้หมดเลยนะคะในตารางเก้าช่อง
เอ่อขนมหวานฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมคะ เมื่อกี้พี่อ่ะจบเรื่องมาเอกไปก่อน อันที่
อาจจะใส่น้ำปลา
อ่ะ อ่ะกลับมาอีก
ดีกว่าของ pemy หน่อย
อาหารทางการแพทย์ที่เป็น commercial formula ราคา
จะเท่ของ pemy จะเยอะ
ค่อนข้างแพง แต่ถ้าคนไข้มี
โอเป็นในแบบ
ไม่อยากเห็นว่ามันมีอะไรตรงนั้น อ๋อนั่นของที่ของทหารเรือนี่หว่า
อ๋อนี่เห็น
ตอนเราอายุ สี่สิบ บวก ถ้าเกิดเรา activity น้อยมาก ไม่ทำอะไรไม่ทำงานหน้าคอม เจอเอกสารที่ยุ่งยาก สมรรถภาพที่ยืนแทนน้ำหนักข้างเดียว จากนั้นยก แตะด้านหน้ากลับมาที่เดิม ต้องขอโทษด้วยนะเสียงแบบแล้วจริงๆ
ก็พูดเรื่องเบาหวานว่า เออเนี่ยพอ กินยาแล้วมันก็ลงแล้วพอ
โอ้ยจริง
อ๋อ อุจีน่าจะเดือดอยู่
ไปเดินเล่นไง
ไม่ทำ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดสาม
ซื้อ อ่ะไอ้ขาวๆที่ข้างถนนไปอะ ที่มันจะมีข้างใน
รู้งานรู้งาน
เราจะลง
ถ่าย ยูทูบ ขอถ่าย behind the scene ปะ
เชิญกินเลยค่ะขอถ่าย
ผมจะกินลงเหรอ ตั้งกล้องกัน
เผื่อเพื่อนดังแล้วเราจะได้แบบ
อ๋อ เรียกไม่หันเลยเหรอ
อืม วันนั้นเนี่ยเราได้กินข้าวข้างโต๊ะดาราดังเฟมี่ด้วยนะ นี่ดูดูถ่าย behind the scene มา
ครั้งหนึ่งถ้ามันลงไปข้างล่างต่อได้ มันก็จะไป inflam ข้างล่างด้วย แล้ว damage แล้วก็ pulmonary edema จบ
ได้นะอันนี้เราว่า
คือเขาบอกเขาว่ามีอาการหอบเหนื่อยสามสิบนาทีหลังจากที่เขารู้
ไม่
จะโหดไปแบบหน้าเบลอ มีมีปะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เออแยกย้าย
ไม่น่ารู้จักแล้ว
วงดนตรีไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรของคนอื่นเขา
สาม
ก็ได้นะแต่เขาว่าสาม
เนี่ยมาแล้วก็เอาอย่าง
เดี๋ยวเขาเขี่ยขึ้นไป
เอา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 โทษโทษ
เฮ้ยแล้วเขาแกจะเลงเพื่อน
ไม่ตอนแรกจะหลบให้ pemy ก่อนไง
อ๋อไม่นะ
ไม่เป็นไร
อย่าอย่าเสียงอะไร โอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้เพื่อนก็เพิ่งไลน์มาเหมือนกันว่า
아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 본 눈이 너무 아름다운 너 이대로 조금만 조금만 더.
โอเคทุกคนตอนนี้ pemy ก็กลับมาถึงหอเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นแบบหอใหม่เป็นหอที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราชเลย เพราะว่าตอนนี้ก็คือขึ้นวอร์ดแล้วมันจะมีเวรดึกแล้วก็เรียนเช้าอะไรแบบเนี้ยก็คือจะได้ย้ายมาอยู่หอที่อยู่ในโรงพยาบาลเนาะ แล้วก็วอร์ดที่ pemy วนวอร์ดแรกอะก็คือเป็นเวชศาสตร์ป้องกันหรือเรียกสั้นๆว่าแบบวปก็คือเป็นวอร์ดที่ดูเกี่ยวกับแบบการป้องกันโรคของคนทั่วไปอะแบบว่าคือมันถือเป็นวอร์ดที่ชิลที่สุดในแปดวอร์ดที่เราต้องวนในปีนี้เนาะแล้วก็แบบเวลาไปบอกใครทุกคนก็แบบเออชิลนี่ชิลนี่โอเคก็ถ้าเทียบกับวอร์ดอื่นมันก็แบบชิลมันจะเรียนเป็นแบบการดูแลคนแก่การป้องกันโรคในคนทั่วไป feel feel เนี้ยแบบ รู้สึกว่ามันก็สนุกดีแบบว่ามันเรียนเหมือนปีสามเลยอะทุกคนแบบไม่ได้ต้องดูคนไข้จริงอะไรขนาดนั้น เหมือนเรียนเลคเชอร์แต่ว่าก็จะมี present แทบทุกวันทำงานกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีได้ออก โอ พี ดี ไปประมาณสามครั้งละมั้งหรือสี่ครั้งแบบดูแบบ โอ พี ดี แรกเป็นแบบ เอ เอส ซี วี ดี ภาษาไทยคืออะไรอะไม่รู้ภาษาไทยอะแล้วก็แบบ โอ พี ดี รอบที่สองก็คือได้ดูแบบคนผู้สูงอายุ โอ พี ดี ก็คือแบบผู้ป่วยนอกแบบออกไปตรวจคนไข้ผู้ป่วยนอกแล้วก็แบบได้ไปดูไอ้ follow up ของแบบผู้สูงอายุก็คือเป็นได้วนได้ไปดู โอ พี ดี ผู้สูงอายุสองรอบแล้วก็แบบเมื่อวานก็คือตอนเช้าอะก็คือไปดูคนไข้แบบ เอช ไอ วี อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนบ่ายก็คือเล่นเกมทุกคนมันเป็นเกมเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนแต่ว่ามันเป็นเกมการ์ดก็คือสนุกมากคือมันเป็นวันที่แบบเออชิลจริงทุกคนมันแบบมีคอนเทนต์ทุกวันชีวิตมีความสุขมากแล้วก็วันนี้ก็คือเมื่อเช้าเราแบบเรียนก็คือเป็น health promotion แบบการไม่รู้ภาษาไทยหรอการทำให้สุขภาพของคนแก่ดีขึ้นเออ feel นั้นแบบว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างให้ผู้สูงอายุแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเอาเป็นประมาณนี้คือเราไม่ค่อยรู้ภาษาไทยอะทุกคนก็แบบสนุกมากมันได้วนเป็นฐานสามฐานแล้วก็ตอนบ่ายแบบทำเคสก็คือจะแบบมีคนไข้มาแล้วเราก็ทำงานกลุ่มแล้วก็แบบวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นอะไรโอเคคร่าวๆประมาณนี้คือมันเป็นวอร์ดที่ ชิลที่สุดถ้าจะให้แบบสรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายเป็นวอร์ดที่แบบทุกคนอิจฉาที่อยู่วอร์ดนี้แต่ว่าก็สอบยากอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นข้อเขียนหมดเลย แต่ทุกคนก็อาจจะเห็นเราแบบสภาพดีๆมีเวลาตื่นมาแต่งหน้าไปเรียนอะไรเงี้ยก็แค่อาจจะวอร์ดนี้วอร์ดเดียวเพราะว่าวอร์ดนี้คือเป็นวอร์ดเดียวที่แบบไม่มีขึ้นเวรไม่มีตรวจคนไข้แบบตรวจจริงจังอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีเวลาแบบเรียนแปดโมงหรือว่าเก้าโมงและสี่โมงก็คือเลิกแล้วแบบเลิกไม่เกินสี่โมงแน่ๆไม่มีเวรตอนเย็นแล้วก็ไม่มีแบบเวรค้างคืนก็เลยแบบสภาพดูดีหน่อยแต่คือถ้าเป็นวอร์ดอื่นทุกคนอาจจะไม่เห็นเราในสภาพนี้ละ ทุกคนแต่จริงๆคือห้องยังรกอยู่เลยเพราะว่าเรายังจัดไม่เสร็จแบบเราสั่งตู้มาเพิ่มเพราะว่ามันเก็บของไม่พอ
เป็น โอ ไอ แทน โอ อี คนแรกข้ามมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่เลขเท่าไหร่ดีอะแปดแล้วกันนะคะ ห้านาทีน้องออกไปเดินดื่มน้ำอะไรนิดนึงนะ จะได้พร้อมเรียนเพิ่มนะคะ
คนอันนี้คือปลั๊กฟรีของใครนะ
ไอแบบ ไอเป็นพิธี ไอให้ครบโควต้า
กล้องกล้อง
ยกแขนบังเลยอะ
ไม่ใช่ ผม ทุกคนคือวันนี้เราเรียนเรื่อง เอช ไอ วี Counseling แล้วแบบมันมีแสดงละครใช่ไหมแล้วไอ้นี้ได้แสดงเป็นคนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี และนี่เป็นแบบแฟนคนไข้แล้วก็อันนี้มาอยู่ในห้องแยกเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมาบีบเพราะว่าจะให้ออกไปแสดงหน้าห้อง พูดรู้เรื่องปะ
ฮะ
ฟังรู้เรื่องปะ
กูอ่านอยู่
อันนี้คือแบบบีฟตัวละครเรา
อันนี้มึงมีแค่ใบเดียว
มีแค่
หมอเองกับคุณกสิวุฒิค่ะ เออไม่ทราบว่าก่อนที่จะมีผื่นนะคะคุณได้มีความเสี่ยงในการ
โอเคทุกคนตอนนี้ pemy ก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้ว วันนี้เมื่อเช้าก็คือเรียนเป็นเรื่อง opportunistic infection ในคนไข้ เอช ไอ วี แล้วก็ตอนบ่ายเรียนเป็น เอช ไอ วี counseling ก็คือแบบวิธีการคุยกับคนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี แล้วก็อาจารย์มีให้ออกไปแสดงละคร ห้า คนที่หน้าห้องแบบเกี่ยวกับคาบนี้เลยก็แบบมีหมอสามคนแล้วก็คนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี แล้วก็มีแฟนคนไข้แบบใครจะคิดว่าเรียนหมอจะมีคาบอะไรแบบนี้ก็สนุกมากๆอ๋อแล้วก็วันนี้เราเอากล้องดิจิทัลไปถ่ายรูปเล่นที่คณะเพราะว่ายังไม่มีรูป thumbnail หน้าปกคลิปแล้วเพื่อนก็คือ support สุดๆคอยถ่ายให้ทุกมุมเลย แล้วก็คือพรุ่งนี้วันศุกร์แล้วอันนี้ก็คือ week ที่สามของวอร์ดเวชศาสตร์ป้องกันแล้วเนาะแล้วก็เราจะสอบอาทิตย์หน้าวันศุกร์ทุกคนคือแบบมันเร็วมากๆรู้สึกเหมือนเพิ่งเปิดเพิ่งขึ้นวอร์ดมาได้ไม่นานแต่มาได้ไม่นานแต่ว่าก็คือมันจะสอบแล้วอาทิตย์หน้า